สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ศิริ พาเพื่อนเข้าครัวค่ะ วันนี้พี่ศิริจะมาทำแกงฟักทอง แกงเมนูบ้านๆนะเป็นแกงเผ็ดแกงคั่วเผ็ด นะ ฟักทองใส่หมูค่ะ นะคะ นี่ วัตถุดิบเราก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเนาะเพราะว่าเรา เป็นครัวแบบบ้านๆอาหารง่ายๆของพี่ศิรินะคะหมูสไลด์นะคะ ใช้สันคอหมูสไลด์ประมาณ2 ขีด ฟักทองนะ เนี่ยฟักทองก็ใช้อยู่ประมาณ2 ขีดเหมือนกันใบกะเพราหูงามปลูกเอง พริก ก็มีพริกสไลด์นิดหน่อย พริกแกงกะปินิดหน่อยนะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลเกลือนะเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะผัดหมูรวนหมูให้สุกก่อนนะคะเพื่อน นี่แกงเราแบบ ไม่ใช้น้ำมันไม่ใช้กะทิอะไรทั้งสิ้นนะ แล้วก็เป็นเมนูที่เราทำแบบ บ้านๆง่ายๆ เราจะ รวนหมูให้สุก พอประมาณนะคะ หมูสันคอนั้นเพื่อนนะก็จะมีความมันแล้วก็ความนุ่มอยู่ในเนื้ออยู่แล้วนะคะ นี่หมูก็สุกพอประมาณนะคะ เราก็ จะ ใส่กะปิลงไป ใส่พริกแกงลงไป ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกแกงไปเยอะๆนะ พี่ศิริก็จะผัด พริกแกงหมูกะปิผัด ให้เข้ากัน พี่ศิริชอบนำหมูกับพริกแกงมาผัดก่อนเพราะว่า มันจะหอมนะคะเพื่อนแล้วก็มันจะเข้าเนื้อ บางคนก็ไม่ทำแบบนี้เนาะอันนี้แล้วแต่สูตรของครัวแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน นะคะ พี่ศิริก็ชอบเอามาผัดมาคั่วแบบนี้ก่อน รับรองว่าอร่อย มากๆเสร็จแล้วนะคะ เราก็ผัดพอประมาณเราเติมน้ำนิดหน่อย เติมน้ำลงไปสักหนึ่งถ้วย คลุกคลิก น้ำต้มนะคะ ใช้น้ำต้มสุก พอน้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่ฟักทองลงไป นี่ใส่ฟักทองลงไปค่ะ ตอนนี้เราก็จะ ใส่ฟักทองแล้วเติมเกลือลงไป1ช้อน เติมเกลือลงไปนะคะ เราก็จะปล่อยให้ น้ำแกงเดือดเพื่อ ต้มให้ฟักทอง โอ้โห หอมมากเลยเพื่อนๆ หอมก็โกกหมดไป น่าจะ หอมไปหลายหมู่บ้าน หอมกะปิ นี่ฟักทองก็เริ่มสุกแล้ว เราก็ชิมรสก่อน จะมาชิม ว่าเราจะเอารส อะไรดี ชิมก่อนเด้อ นัวนัว กะปิอร่อย เติมน้ำตาลสัก1ช้อน เพื่อความนัวมากมาย ทองเนื้อสวยมาก ชิมอีกรอบก่อน โอ้ยแซ่บ แซ่บแซ่บ ก่อนจะ ปรุงความเค็มนิดนึง แซ่บแล้ว เติมพริกไป ก่อนเสิร์ฟ ใส่กะเพราไป เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ นะ คลิปนี้ก็ง่ายๆนัวๆยั่วๆ เสร็จแล้วนะคะเพื่อ เมนูแซ่บนัว แกงฟัก ของพี่ศิริ เสร็จแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟนะคะ ถ้าหิวก็แวะมานะคะ จะมาชิมหมักฟัก ฟักทอง ฟักอร่อย พร้อมเสิร์ฟจ้ะเพื่อนๆพร้อมเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟแล้วจ้า ใครหิวก็แวะมานะคะ แกงเผ็ด ฟักใส่หมู วันนี้ นัวๆ กะปิอร่อยมากนะเพื่อนๆนะ กะปิแซ่บ ไม่รู้ว่ากะปิ จังหวัดอะไรเนาะซื้อจาก Shopee Facebook แล้วก็ไม่ได้จำว่ากะปิ มาจากจังหวัดไหน เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆ ก็มาซูมให้ดู ว่าเป็นตาแซ่บค่ะ อร่อย อันนี้แกงแบบบ้านๆเลยนะเพื่อนนะ มีอะไรก็ใส่เข้าไป ก็แซ่บ ค่ะสำหรับเมนูนี้ก็ ท่านเพื่อนชอบนะคะ ก็ ตักข้าวมาราดเลยค่ะนะคะ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดเมนูอร่อยๆจากครัวพี่ศิริสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าใครหิวก็ตักข้าวมาราดเลยนะคะ แซ่บนัวแน่นอน บอกได้เลยว่าแซ่บ แซ่บจริงๆ เคล็ดลับนะคะเพื่อนถ้าใคร แกงเป็นแกงป่าแบบนี้นะคะ ไม่ อยากให้นัวนะคะ ใส่กะปิลงไปนิดนึงนะคะแล้วก็จะนัว แกงก็จะนัวแซ่บๆเลย อันนี้เรื่องจริง อร่อย เนี่ยอร่อย ข้าวต้องเบิ้ล นะ2 จานแน่นอน ไปแล้วนะคะสวัสดีนะคะเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ